อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สัปดาห์นี้นะคะก็เจอกับเจกุกานีอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยการละหมาดนะคะ ละหมาด5เวลานะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอากันก่อนนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลีศอดรี วะยาซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนี อิลมัน นาฟิอัน วะรซุกนี ฟะฮมัน อามีน ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกับเจกูกันก่อนนะคะ ถ้านักเรียนที่เป็นแล้วก็ร้องเพลงพร้อมเจกูได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เป็นก็ฟังเจกูร้องเพลงก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะ เจกูจะบอกว่าเพลงของเราชื่อการละหมาด5เวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม Sembahyang lima waktu ditentu kepadamu bagi orang yang percaya kepada Tuhan satu. Subuh waktu pagi, Zuhri tengah hari, Maghrib itu petang hari, Maghrib Isya di waktu malam, Maghrib Isya di waktu malam. นี่ก็คือเพลงละหมาด5เวลานะคะ อีกเพลงหนึ่งนะคะ ก็คือเพลงการอาบน้ำละหมาดเคยฟังกันไหมคะ เพลงนี้ก็คือเพลงการอาบน้ำละหมาดนะคะ หนึ่ง สอง สาม Bila azan sudah berbunyi, ambil wudu tertib sekali. Pertama basuh tangan tiga kali, baca Bismillahirrahmanirrahim. Dua berkomoh, puh puh puh. Tiga basuh muka sambil niat di dalam hati. Keempat basuh tangan hingga ke siku, kanan dan kiri jadi suci. Kelima basuh kepala, keenam basuh telinga, semuanya tiga kali. Akhir sekali basuh kaki, kanan dan kiri jadi suci. Badan sehat, senangnya hati, kami menghadap kepada Ilahi. ปรบมือค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือ2เพลงด้วยกันนะคะ ที่เจกูสอนวันนี้นะคะ ก็คือเพลงละหมาด5เวลาใช่ไหมคะ กับการอาบน้ำละหมาดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องละหมาด5เวลานะคะ ข้อแรกนะคะก็คือการละหมาดซุฮรี อยู่บ้านนักเรียนละหมาดกันไหมคะ ซุฮรีเราจะละหมาดตอนไหนคะ เราจะละหมาดประมาณเที่ยงครึ่งใช่ไหมคะเวลาประมาณเที่ยงครึ่งก็คือละหมาดซุฮรีซุฮรีเราจะละหมาดกี่รอกะอัตคะ กี่รอกะอัตใครที่เคยละหมาดบอกเจ๊กูได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกเราจะละหมาด4รอกะอัตด้วยกันนะคะก็คือ1ซุฮรี1ซุฮรีนะคะ2ก็คือ ละหมาดอัสรี อัสรีนะคะเราก็จะละหมาดประมาณเวลา บ่าย 3:30ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรามาโรงเรียนเราก็จะกลับไปละหมาดหลังจากที่เรากลับจากโรงเรียนนะคะ อัสรีเราจะละหมาดกี่รอกะอัตคะ ติ๊กตอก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 4รอกะอัตเหมือนกันนะคะอัสรีก็4รอกะอัตนะคะ เวลาที่3คือเวลาไหนคะที่เราละหมาด3มักริบนะคะ3มักริบเราก็จะละหมาดเวลาที่เราเรียกว่างอเรใช่ไหมคะมักริบยังงอเรใช่ไหม ก็คือหลังจากเวลา 8:30 น.ใช่ไหมคะก็คือเราจะละหมาดมักริบนะคะ มักริบเราจะละหมาดกี่รอกะอัตคะเด็กๆ3รอกะอัตนะคะมักริบก็คือ3รอกะอัตนะคะเราก็จะละหมาดที่บ้านใช่ไหมคะหลังจากที่เราละหมาดมักริบเสร็จเราก็จะเรียนอัลกุรอานใช่ไหม ก็คือเวลานั้นนะคะ เวลาที่4คือละหมาดอะไรคะ ละหมาดอะไรเอ่ยละหมาดอีซานะคะอีซอนะคะก็คือกี่รอกะอัตคะลูกก็4รอกะอัตเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นเวลา 19:30 น.นะคะก็คือเวลาประมาณนั้นนะคะ 19:30 น.ต่อไปนะคะก็คือ5นะคะก็คือเวลาที่5เวลาไหนคะลูกคือเวลาละหมาดซุบฮีนะคะ ซุบฮีเราจะละหมาดตอนไหนคะก็คือรุ่งเช้าใช่ไหมคะหัวรุ่งก็คือตอนที่ฟ้ากำลังมืดๆอยู่ใช่ไหมคะก็คือเวลา 5:00 น.นั่นเองนะคะเราต้องตื่นแต่เช้าใช่ไหมคะตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟันอะไรเรียบร้อยเสร็จเราก็จะละหมาดละหมาดซุบฮีนะคะซุบฮีเราจะละหมาดกี่รอกะอัตคะ2นะคะซุบฮี2รอกะอัตนะคะก็คือเวลา 5:00 นหรือรุ่งเช้านะคะตั้งแต่หัวรุ่งเลยเราก็จะละหมาดนะคะก่อนที่เราจะมาโรงเรียนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวก็จะมาทวนนะคะจะมาทบทวนกับนักเรียนนะคะก็คือในแต่ละวันเราจะละหมาดกี่เวลาคะลูกกี่เวลาติ๊กตอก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 5เวลาด้วยกันนะคะเราจะละหมาด5เวลา1อะไรคะ1ซุฮรีซุฮรีก็คือมี4รอกะอัตนะคะ2อะไรคะ2 อัสรีค่ะ อัสรีจะมีกี่รอกะอัตคะ สี่เหมือนกันนะคะ สาม สามอะไรคะ มักริบนะคะ มักริบจะมีกี่รอกะอัตคะ ก็สามเหมือนกัน ก็สามนะคะ สี่ สี่ ละหมาดอะไรคะ ละหมาดอีซอนะคะ อีซานะคะ ก็สี่รอกะอัตเหมือนกันนะคะ ห้า ห้า ละหมาดซุบฮีนะคะ ซุบฮีก็สองรอกะอัตนะคะ ดังนั้นนะคะ ในแต่ละวัน ในแต่ละหนึ่งวันนะคะ เราจะมีเวลาละหมาดทั้งหมดห้าเวลาด้วยกันนะคะ นักเรียนอยู่ที่บ้านเราต้องละหมาดกันด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้อะไร ฝึกวินัยในตัวของเราเองนะคะ ฝึกวินัยตั้งแต่เด็กๆ ทำให้เราเนี่ยรู้จักการละหมาดใช่ไหมคะ พอเราโตขึ้นเราก็จะได้ไม่ทิ้งละหมาดนะคะ เราฝึกตั้งแต่เด็กๆ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อยู่บ้านก็ฝึกให้นักเรียนได้มีการละหมาดด้วยนะคะ ละหมาดห้าเวลานะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ที่ครูกานีก็จบเพียงแค่นี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย